สหรัฐอังกฤษจ,จีนและญี่ปุ่นร่วมบริจาควัคซีนช่วยไทยสู้โควิดสวิตเซอร์แลนด์บริจาคอัติเจนเทสคิตและเครื่องช่วยหายใจขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อแต่ละประเทศกลับมาเพิ่มสูงขึ้นติดตามผลกระทบจากไวรัสตัวร้ายต่อไทยและทั่วโลกกับดรอวสดาป,ปกมนตรีและศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้รรวัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันเช่นเคยนะคะกับจอยอวสดาค่ะและรายการ Thailand New n o r m a l ค่ะทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะตัวเลขจากผู้ติดเชื้อและผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ก็เพิ่มสูงขึ้นรายวันนะคะหลายคนอาจจะมีความเครียดกับการเสพข่าวต่างๆเหล่านี้ แต่ยังไงก็ตามค่ะทุกคนได้รับผลกระทบเท่าเทียมกันหมดทั้งโลกเลยทีเดียวนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่เราจะต้องเตรียมใจแล้วก็คือเราจะต้องเตรียมตัวต้อนรับมันให้ดีที่สุดทําให้ดีที่สุดและทําให้ตัวเราเดือดร้อนน้อยที่สุดค่ะแล้ววันนี้ค่ะเรามาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ นะสวัสดีครับคุณจอยครับช่วงนี้ทุกคนก็บ่นกันหมดนะคะเราก็พูดกันว่าเอะมันมีผลกระทบเกิดขึ้นทั่วเลยทั้งเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลกเทียบกันแล้วคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างคะไทยกับต่างชาตินะคะคือผลกระทบเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงกระทบกันหมดทั่วโลกนะครับนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าผลกระทบเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นไม่เฉพาะต่อตัวสุขภาพร่างกายมันกระทบไปถึงจิตใจ นะครับเช้ามานะครับดูมือถือดูสมาร์ทโฟนนะครับรไปนัมตัวเลขว่าวันนี้เสียชีวิตกี่คนพกนักรณาก็เกิดความวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นสภาพจิตใจมีผลแน่นอนนะอ<า>ผลกระทบออย่่างืนที่สําคัญเราจะเห็นไห้การศึกษาของเด็กมหาวิทยาลัยมีผลกระทบหมดนะครับผลกระทบทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าในขณะนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นผลกระทบในวงกว้างถ้าจะให้กล่าวถึงเนี่ยนะครับผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วเวลาการแก้ปัญหาเนี่ยเราไม่ได้แก้ปัญหาด้านเดียวเราต้องดูในองค์รวมนะครับเพราะงัการแก้ปัญหาเนี่ยทั้งทาง,ทางด้านสุขภาพร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านการศึกษาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านสังคมต้องไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับทุกอย่างการแก้ปัญหาจึงต้องสมดุล อย่างเรื่องการเรียนการสอนนี่เราก็ได้มีอน,นิสงมาจากระบบไอทีนะคะเอามาใช้ออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็นซูมหรือว่ามีดก็จะสามารถเรียนได้แต่จริงๆแล้วคุณหมอมองว่าถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ต่อไปมันน่าจะมีการปรับระบบอะไรเพิ่มเติมขึ้นไหมคะเพราะว่าเราต้องเรียนเป็นแบบอินเทอร์แอคทีฟให้ได้มากขึ้นใช่ไหมคะครับคือการเรียนที่ดีที่สุดนะคะคือในเด็กโดยเฉพาะในเด็กเนี่ยนะครับเด็กเขาต้องมีสังคมของเขาเขาต้องมีเพื่อนนะครับ คือคงไม่ได้อยู่กับวัตถุอย่างเดียวเพราะว่าเด็กที่ไปโรงเรียนก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างเพื่อนฝูงอย่างอะไรต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะฮะเราเป็นสังคมเราไม่ใช่ว่ามันอยู่นั่งหน้าจอแบบวิถีชีวิตใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ตามภาวะนี้เราต้องยอมนะครับผมเชื่อว่ามันก็คงจะเกิดต่อไปสักปีเดียวแล้วนะฮะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆ mm hmm. ดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆโรคนี้พอระบาดเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ เด็กนักเรียนทั่วโลกประมาณ1.7พันล้านคนหยุดเรียนอยู่บ้านการหยุดเรียนของเด็กนักเรียนเนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นเด็กต่างจังหวัดเนี่ยเขาหยุดเรียนเนี่ยนะครับผลกระทบของเขาเนี่ยนะครับมีมากกว่าในกรุงเนี่ยมากครับในเมืองนะเพราะว่าเด็กต่างจังหวัดเวลาไปโรงเรียนเขายังมีนมโรงเรียนกินก็ยังมีอาหารที่ทางโรงเรียนคอยช่วยดู เด็กในประเทศที่มีฐานะไม่ดีเนี่ยนะครหรือแม้กระทั่งบ้านเราในชนบทเนี่ยมันก็จะกระทบทางด้านโภชนาการไปด้วยซึ่งเป็นผลกระทบทางอ้อมซึ่งเราไม่อยากที่ให้เกิดกับสังคมไทยภาระะอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายก็ต้องมาเตรียมตัวคอยสพอร์ตลูกนะคะความเครียดมันมาค่ะคุณหมอเรามีการจัดการยังไงดีคะ่อะความเครียดเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยทำการศึกษาอันหนึง่ง เราดูสถิติการฆ่าตัวตายเราเปรียบเทียบก่อนที่จะมีการระบาดของโควิด -19 กับปีที่แล้วทั้งปีที่มีการระบาดของโควิด -19 บ้านเราเนี่มีความเครียดสูงมากจะเห็นได้เลยว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จและไม่สำเร็จเนี่ยสูงกว่าปีก่อนหน้านั้นเนี่ยแบบมีนัยยะเลยนะเพราะว่ามีความเครียดความเครียดอีกอันหนึ่งที่เราอยากจะเรียกว่าที่มีผลกระทบต่อจิตใจมาก คือ post traumatic stress หมายถึงว่ามีผลกระทบทางจิตใจเพื่อเมื่อมีพยะันตรายอะไรก็ตามแต่ที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นข่าวร้ายนะครับตื่นเช้าขึ้นมาเราก็เห็นแต่ข่าวร้ายของโควิดเพราะฉนใครก็ตามนะครับที่ถ้ารู้สึกตัวว่าหงุดหงิดนอนไม่หลับนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับรู้สึกฟุ้งซ่านแบบแบบมันมีความเครียดในเรื่องของได้รับข่าวสารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับอย่าไปบริโภคข่าวสารนะครับลดลงนะครับการใช้มือถือใช้สมาร์ทโฟน,นให้ลดลงเพื่อลด a ร m um a t i c Stress อันนี้ลงไปแล้วตอนนี้สิ่งที่สำคัญอันนึงในบ้านเราเนี่ยเราต้องแยกให้ได้ระหว่างข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับนะฮะบางที่ข่าวปลอมเนี่ยทำร้ายจิตใจค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้คือเรื่องจิตใจนะแต่ถ้า พูดถึงเรื่องสาธารณสุขเราจะเห็นเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์นะคะคุณหมอหมอจบใหม่ก็ตอนนี้ก็ออกโรงมาช่วยแล้วหรือว่าคนบุคลากรทางการแพทย์ที่เกษียณอายุก็กลับมาอาสาช่วยงานอีกต่อไปเราควรจะมีการจัดระบบเรื่องเรื่องบุคลากรด้านนี้ยังไงบ้างคะในความเห็นของคุณหมอทางสาธารณสุขเนี่ยมีผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าเราทุ่มทรัพยากรส่วนใหญ่จํานวนหนึ่งนี่นะครับมาต่อสู้กับโควิด ก็ทำให้ทรัพยากรทางด้านสาธารณสุขอีกส่วนหนึ่งมันขาดหายไปโดยเฉพาะการดูแลโรคประจําที่มนุษย์เรามีอยู่แล้วเช่นว่าเราจะเห็นได้ไหมฮะผู้ป่วยถูกเลื่อนนะหรือผู้ป่วยบางคนจะได้รับรักษาได้เร็วขึ้นก็ทําให้มันช้าลงเพราะว่าบุคลากรต้องถูกโยกย้ายไปดูโควิดมันเป็นผลกระทบทางอ้อมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผู้ป่วยเองเนี่ยนะครับจะไปโรงพยาบาลตอนนี้ก็กลัว มันก็เป็นผลกระทบทางอ้อมในระบบของสาธารณสุขเราหลังจากหมดโควิดแล้วคุณหมอคิดว่าจะต้องเตรียมคนยังไงบ้างคะคือมันก็เป็นบทเรียนอันหนึงน่งนะครับว่าเราถ้าเราเผชิญกับโรคร้ายครั้งนี้ได้ที่เราถือว่าเป็นโรคร้ายในรอบร้อยปีนะฮะเพราะฉะนั้นในรอบร้อยปีครั้งนี้ถ้าเราเผชิญได้แล้วมันก็เป็นบทเรียนได้มีการเรียนรู้นะครับแล้วก็การเรียนรู้อันนี้นยครับการเตรียมตัวการอะไรต่างเนี่ยก็ทําให้เราเนี่ยต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะครับแล้วในอนาคตโอกาสแบบนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีกถ้าเกิดขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่าการเตรียมการต่างเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีต่างๆที่เรามีมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะดีขึ้นนะฮะเราจะต้องมีการเพิ่มปริมาณหรือว่าเพิ่มศักยภาพด้านนี้อีกยังไงดีครับคุณหมอศักยภาพด้านนี้เนี่ยนะครับผมว่าไปเร็วนะฮะทางการแพทย์เราก็ไปเร็วด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ มีหุ่นยนต์ผ่าตัดช่วยผ่าตัดนะครับนะฮะดังนั้นถ้าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดได้เนี่ยนะครับคนที่จะผ่าอาจจะอยู่นอกสถานที่และอยู่ไกลๆก,ก็ได้นะครับ<ช>การบังคับต่างๆเนี่ยนะครับมันคล้ายกับเล่นเกม,อ,มอย่างเช่นว่าการส่องกล้อง<ช>ส่องกล้องทางเดินอาหารเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนเล่นเกมเลยนะฮะหันซ้ายเลี้ยวขวาห,นห,นหันนู่นหันนี่อะไรต่างๆเนี่ยถือบนจอยสติ๊กอันนึงเนี่ยนะครับ นั่นเด็กสมัยใหม่เนี่ยที่เล่นเกมเนี่ยหลังจะสองกล้องหรือใช้อุปกรณ์ต่างๆได้เก่งคุยกันถึงเรื่องของด้านเศรษฐกิจบ้างนะคะคุณหมอเพราะมันกระทบกับทุกภาคส่วนแน่นอนกระทบใจคนเนี่ยอันนี้เป็นเป็นหลักเลยทีเดียวแต่ว่าทํายังไงจะบรรเทาผลกระทบจิตใจที่มาจากทางด้านเศรษฐกิจได้ะคะคุณหมอทุกคนกระทบหมดนะครับผมว่านะเพราะว่าภาพเศรษฐกิจของทั้งประเทศเนี่ยมันลดลงนะฮะเมื่อมาลดลงเนี่ยนะครับ แน่นอนกระทบหมดแน่นอนแล้วการกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันกระทบทั้งโลกสิ่งหนึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะต้องมีความอดทนพอสมควรน,นะครับแล้วก็รู้จักแบ่งปันการแบ่งปันเนี่ยนะครับที่จะช่วยกันประคับประคองพี่น้องร่วมโลกเราเนี่นะครับอยู่ด้วยกันนะสู้กับโลคร้ายตอนนี้ให้ผ่านพน้นช่วงระยะเวลาวิกฤตอันนี้เนี่ยนะครับให้มันผ่านพ้นไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นคืนมา ทั้งหมดนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะคุณหมอผมผมคิดว่าอย่างน้อยก็ถึงสิ้นปีไปแล้วนะปีใหม่นี่มันน่าจะค่อยๆดีขึ้นหลังจากที่เราเครอบคลุมของการให้วัคซีนได้ทั่วถึงะนะครับภาพต่างๆเนี่ยมันก็จะกลับมาอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากนิดหนึ่งก็คือเรื่องของจริยธรรมเรื่องของจริยธรรมเนี่ยสำคัญนะครับในภาวะของโรคระบาดหรืออะไรพวกนี้น,นะครับเนั้นเนี่ยเราจะต้องมีคุณธรรมมีจริยธรรมนะครับ พราะฉะนั้นใให้เห็นเลยว่าไอ้พวกเฟ็กนิวหรือพวกอะไรต่างๆนี่นะครับการให้ร้ายการบูลลี่การอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรจะมีแม้กระทั่งในทางการแพทย์เราเองเนี่ยนะครับพอถึงขีดหนึ่งเนี่ยเราไม่อยากเห็นอยงเช่นว่ากรณีสมมุตินะครับสมมุติแต่จริงๆไม่อยากเห็นเช่นว่าเรามีเครื่องช่วยหายใจอยู่เครื่องเดียว<ช>นะครับแต่มีคนไข้หนักอยู่สองคนเพราะฉะนั้นคนไข้สองคนนี้เนี่ยหนักเท่ากันเลย แต่เราจะต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเซฟชีวิตไว้ได้แค่เพียงคนเดียวเราจะเลือกใครนะครับระหว่างเจ้าของโรงงานหรือกรรมกรในโรงงานถ้าป่วยสองคนนี้ป่วยเท่ากันเนี่ยเราจะให้ใครคือคือคอ,อันนี้เนี่ยฮะผมที่จะบอกว่ายากนะครับการตัดสินใจจริงๆจะไม่ใช่คนคนเดียวนะครับอาจจะต้องใช้คล้ายๆกลุ่ม นะฮะเป็นเป็นคณะกรรมการที่จะต้องมาเข้ามาช่วยกันดูนะครับว่าถ้าเราช่วยชีวิตคนนี้แล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าเจ้าของโรงงานนะครับเขาก็อาจจะมีประโยชน์ว่าถ้าเขาเสียชีวิตไปเขาต้องเลี้ยงอีกหลายชีวิตเขาก็อาจจะมีประโยชน์ก็ได้แต่ฝ่ายนึงก็จะบอกว่าเจ้าของโรงงานแก่แล้วอายุก็ไม่ยาวหรอกคนงานนั่นแหละนะฮะยังมีชีวิตอยู่ได้อีกตั้งนานการตัดสินใจอันนี้จึงยากมาก นะครับนะฮะผมเหตุการณ์แบบนี้เราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับนะฮะณวันนี้โควิด19ส่งผลกระทบต่อเศรษฐ,ฐกิจการค้าและการลงทุนอย่างรุนแรงแต่ยังไม่รุนแรงที่สุดนะคะเพราะยังไม่มีใครรู้ว่าจุดจบของมันจะอยู่ที่ไหนแม้แต่เศรษฐกิจโลกก็กําลังเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจที่ถดถอยมีการประเมินว่าประเทศไทยกําลังจะสูญเสียขีดความสามารถทางด้านเศรษฐกิจในระยะยาวเป็นเรื่องที่เราทุกคนทราบกันดีแต่จะต้องเตรียมรับมือกับมันให้ดีที่สุดคะ่ะ ตอนรับทุกท่านก็าสู่ช่วง Thailand New n o r m a l ครับโชคที่ทำทุกคนไม่พลาดการใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบคู่กับพวกเราสองคนผมเอิร์ธวรวุุธและลักกี้าครับใช่แล้วครับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันที่วัดเทพธิาดารามเช่นเคยใช่ไหมลักกี้พี่ลอชอบดูซีรีส์วันทองครับวันนี้จะมาตามลอยสินทอนพูนะครับถูกต้องแล้วลักกี้วันนี้เราจะมาตามรอยสินธนพูกันแต่ว่าก่อนอื่นเราต้องทำอะไรกันก่อนครับสามสองหนึ่งแมตออน แพนเจลเฮ้ยลักกี้นี่เทพธิดาหรือนางวันทองโอ้โหเฮ้ยลักกี้ ชุดเราเปลี่ยนไปนั่นนส่เอานั่นวันทองเหรอไปหาแม่กันไหมไหวันทองไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นิพยยนทพี่ปรึกษาพิพิธภัณฑ์สุนทรพูดไงคะที่าพาเย,ยี่ยมชมสถานที่ในวันนี้ เอาเราก็นึกว่าเป็นวันทองโอยนี่แต่งตัวแต่งชุดหล่อมากเลยนะคะเนี่ยใส่ชุดพอดีเลยจริงๆเราก็ไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจพอเดินผ่านประตูมิติมาแปบ๊บเดียวเท่านั้นแหละหเปลี่ยนชุดเลยใช่ไหมลักกี้ใช่คับแสดงว่าวัานนี้ที่นี่ต้องมีสิ่งน่าสนใจให้พวกเราได้เยี่ยมชมแน่ๆเลยไปเราไปชมวรรณกรรมไทยนะคะของพระสุนทรรนหารกันดีกว่าค่ะไปะไปเลยครับ Let's go <S ช่วงล็อกดาวน์ไม่ควรออกไปไหนนอกบ้านเดิไม่มีความจำเป็นนะคะ ถ้าคุณผู้ชมและคุณหนูหนูจะใช้เวลาว่างมาศึกษาอ่านทบทวนเรื่องราวความเป็นไทยที่น่าภาคภูมิใจผ่านบทกลอนและวรรณคดีไทยก็น่าสนใจค่ะและกวีคนสำคัญแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นเชคสเปียร์ของเมืองไทยก็คือพระสุนทรโวหารนามเดิมผู้หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าสุนทรผู้ค่ะ ชีวิตของท่านน่าสนใจมากมีทั้งช่วงรุ่งเรืองสูงสุดในการรับราชการเป็นอารักษ์ราชสำนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่บัวราชการที่สองและตกอับจนต้องออกบวชหลบภัยถึง18พรรษาเมื่อสิ้นราชการซึ่งวัดหนึ่งที่ท่านมาจำวัดอยู่ก็คือวัดเทพธิดารามภายใต้การสนับสนุนของกรมมหมินอับสรสุดาเทพระราชธิดาซึ่งเป็นที่โปรดปรานในล้นเกล้ารัชกาลที่3นั่นเอง สุนทรผู้กลับเข้ารับราชการอีกครั้งในปลายราชสมัยของพระองค์ท่านและเสียชีวิตในสมัยราชการที่4ถท้ายที่สุดสุนทรผู้ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านวรรณกรรมเมื่อปี2529ค่ะผลงานที่มีชื่อเสียงมากมายหลายชิ้นได้รับเลือกให้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรการเรียนวิชาภาษาไทยเช่นนิราศภูเขาทองเพลงยาวถวายโอวาทที่ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์และละครก็มีมาก เช่นพระอภัยมณีและเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วมีผู้จดจําเล่าสืบต่อกันมารายละเอียดในการดําเนินเรื่องยังสะท้อนภาพการดําเนินชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทยในอดีตได้เป็นอย่างดีค่ะ ลักกี้เห็นไหมคะค่ะนี่คือของใช้นะคะของท่านสุนทรผู้นะคะที่ตอนบวชประจาบรรษาอยู่ที่นี่ค่ะแล้ว็็มีหนังสือนะคะมีเชียนหมากมีจานชาค่ะ,คะเรื่องของใช้ คือห้องนอนนะคะนี่มีเตียงนอนมีตู้กไไตบิดดกที่เก็บคำพีนะคะสวยไหมคะสวยค่ะ และห้องนี้ก็คือห้องมณีปัญญาใช่แล้วครับไปเดินเที่ยวกันต่อไหมไปครับไปทางนน้นเลยและคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกชิงรางวัลกับทางรายการได้โดยเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของรายการ Thailand New n o r m a l แล้วตอบคำถามประจำสัปดาห์นะคะคุณจะได้รับเสื้อยืด m a r v e l ลลิขสิทธิ์แท้จากอเมริกาสกรีนชื่อรายการ Thailand New n o r m a l จํจำนวน3รางวัลค่ะ คำถ,ถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือห้องมณีปัญญาเป็นห้องจัดแสดงอะไรในพิพิธภัณฑ์สุนทรผู้ ะะแลบ <ด S 2> ะบทกลอนของฝูงท่าสุนทรผู้มีอะไรบ้างคะรู้สิ่งไดไม่ซื่งรู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีครับใส่แมสล้างมือรับวัคซีนแล้วขอให้ทุกคนรอดจากโควิดนะคะสุนทด,ดครับค่ะ ช่วง Keep Walking Thailand ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าสถานการณ์โควิด19ของประเทศไทยจะเลวร้ายอย่างไรแต่ว่าประเทศไทยก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะคะมาพูดคุยกับดรธนกรศรีสุขใสค่ะท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสืบปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะสวัสดีค่ะผู้จัดการค่ะสวัสดีครับคุณนวัสดาครับ,ค,รบค่ะต้องถามอย่างนี้ค่ะช่วงนี้เต็มไปด้วยข่าว ที่เขาเรียกว่า fake news ข่าวปลอมหรือว่าสารพัดข่าวนะคะเต็มไปหมดเลยในตอนเช้าเราเปิดมือถือเปิดแท็บเล็ตมาก็เจอหลายเรื่องแล้วบางครั้งมันทำให้จิตใจเนี่ยวันไหวบางทีอาจจะไม่ถึงขนาดว่าหดหูนะแต่หวันไหวมากเลยนะคะตรงนี้เนี่ยขอนิยามนิดนึงค่ะอะไรคือข่าวที่เราเรียกว่าข่าวปลอมทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่าอะไรคือข่าวจริงแต่ว่าทำให้เรารู้สึกไม่ดีได้ ก็กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นเนี่ยก็มีคำนิยามเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจอยพูดนะครับทั้งข่าวลวงข่าวปลอมภาษาที่สร้างความเกลียดชังหรือเฮสตีดนะครับซึ่งถ้าจะจัดกลุ่มไว้สามกลุ่มหลักนะครับวันนี้ประเภทแรกนะครับคือข่าวที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงอันนี้จะโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า มันไม่จริงนะครับมันอาจจะจริงครึ่งหนึ่งหรือไม่จริงครึ่งหนึ่งก็ไม่จริงนะครับอันที่สองเนี่ยมันมันไปไกลกว่าข่าวที่ไม่จริงแต่มันถูกจิดเบืออให้เนื้อหาเนี่ยมันผิดเพีย้ยนไปจากความเป็นจริงส่วนอันที่สามนะครับเป็นข่าวที่จงใจสร้างขึ้นเพื่อ,อหวังผลในทางใดทางหนึ่ง และนำไปสู่การใส่ร้ายป้ายสีปัญหาในลักษณะของการทำให้เกิดความแตกแยกทำให้เกิดความขัดแยง้งเพราะโดยสรุปหลักนี่จะมี3ามกลุ่มสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสารรค์มีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น5ประการนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือสื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อศีลธรรมจริยธรรมวัฒนธรรมอันดีหรือส่งผลกระทบทางลบ ต่อจิตใจหรือสุขภาพของประชาชนครอบครัวชุมชนและสังคมอย่างร้ายแรงอันที่สองนะครับคือสื่อที่มีเนื้อหาก่อให้เกิดความแตกแยกย,ยั่วยุและสร้างความเกลียดชังต่อบุคคลหรือกลุ่มบุคคลและอาจ,จะก่อให้เกิดผลกระทบทางลบอย่างร้ายแรงไม่ว่าจะต่อร่างกายหรือจิตใจนะครับอันที่สามนะครับสื่อที่มีเนื้อหาส่งเสริมการละเมิด สิทธิมนุษยชนศักดิ์สิทความเป็นมนุษย์ความเป็นอัตลักษณ์หรือความเป็นชาติพันธ์มีพฤติกรรมบางอย่างก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวบุคคลการนําเสนอที่ละเมิดต่อสิทธิมนุษยชนกลุ่มที่4นี่ก็คือสื่อที่มีเนื้อหาขัดต่อกฎหมายนะครับเอาง่ายๆเลยกฎหมายอะไรบ้างเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่นไม่ได้อารับการอนุญาตก็ถือว่าเป็นสื่อไม่ปลอดภัยไม่สร้างสรรค์ประการสุดท้ายคือสื่อที่มีเนื้อหาขัด ต่อหลักจรรยบรรณของสื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ประกอบกิจการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์การผลิตรายการเขาถึงต้องให้จัดรับดับความเหมาะสมของรายการที่เราจะเห็นก่อนข้างมีเรตติ้งนะคะใช่เป็นเรตติ้งมีเรตติ้งมีอะไรที่มาเพื่อจะได้รู้ว่าผู้ปกครองจะต้อง ประกบกับเด็กหรือเปล่าหรือว่าเยาวชนเหมาะสมจะชมไหมนะคะโหดีมากเลยค่ะเพราะว่าจะได้เป็นการให้ข้อมูลกับประชาชนในการเสพสื่อหรือบริโภคสื่อนะคะแต่พอดีวันนี้เวลาหมดต้องขออนุญาตคุยกับผู้จัดการใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากค่ะ ผู้ชมคะนั่นก็คือท่านดรธนกรศรีสุขใสนะคะท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสืบปลอดภัยและสร้างสรรค์เวลาของรายการ Thailand New n o r m a l ในวันนี้หมดลงแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเรากลับมาพบกันใหม่ค่ะวันนี้ลาไปก่อนกับจอยอวสานะคะสวัสดีค่ะ